ค่ะน้องตังตังมาเล่นกันลูกไก่นะคะ
เดี๋ยวก็คิดว่าแม่อยากเล่นเหรอ สายอยากเล่น
ลองวางหน่อย โหเชื่องมากค่ะลูกไก่
อยากเล่น่
นี
นะ
นี่จับ
อะไรแม่
อย่าแตงกวาจับยังไม่ได้แตงกวาจะขยำอย่างเดียว
เขาบอกไกล
นี่ลูกไก่
ไก่
โอ้โหมันมีน้ำไหลออกมาจากไหนอะเนี่ย โอ้โหมีน้ำไหลมา
น่ะกระโดด <laughs> ลูกไก่ตัวน้อย
โอ้สนุก
ให้
ไม่
นี่นะ
มันเกาะตรงนี้
กลัวหรอกความไก่
ให้เกาะตรงนี้เกาะไม่ไปไหนหรอกอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่อยากเล่นมากเลยแถวนี้ไม่มี
ให้น้องเกาะอยู่งั้นแหละ น้องก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไม่ไปไหน
ไหม
นะน้องอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ไปไหนเลยเชื่องมากๆเลยไก่ตัวนี้ ไก่ของพี่ตาล
อะไร
เชื่องมาก
อยากเล่นอะแม่
ชอบอยู่กับคนนะคะ อันนี้แม่ลูกอ่อนค่ะอันนี้แม่อันนี้ลูก อายุแค่นี้มีลูกแล้วคนหนึ่งโอ้โห
ยูทูบเบอร์ระดับโลกอะ
มาดูลูกไก่ดีกว่า เชื่องมากๆเลย
ไม่นั่งนิ่งเลย
กินขนม
โอ้ดูน่ารักมากๆลูกไก่
มันนี่ต่างเอาลูกไก่อันใหม่
กินแซ่บ
ลูกไก่ตัวนั้นหาย
พี่ตาลไม่ให้หรอกนะของพี่ตาลพี่ตาลทั้งรักทั้งหวงลูกไก่ตัวนี้ เป็นน้องของพี่ตาลแล้วน้องไก่ของพี่ตาล
โอ้ยอะไรของมันเนาะ
น่ารักมากเลยลูกไก่
อันนี้เป็นตัวน้อย
เอาข้าวให้ลูกไก่กิน
ไปส่อง TikTok เผินนะเผินไม่เคยมีสาวเลยนะ
แบบนี้ นะ
รักเดียวมากตาตา
ให้ไก่ ป้อนลูกไก่
แบบรักเดียวมากเลยไปส่องแบบไม่กดสาวเลย ต่างกับแต่หนูจะส่องแต่สาวเหมือนกัน ผู้ชายไม่ค่อยส่อง
อ้าวกินไหม
มัน
ไม่กิน น้องไม่กินหรอก
อิ่มแล้วอ่ะดูกระเพาะมันดิ
อิ่มแล้วน้องอิ่มแล้วเอาไม่ต้องบังคับน้อง
น้องกินแล้ว
โอ้โหแล้วดึงหัวลงเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยเราดูว่าปลาทิ้ง เดี๋ยวทำมันสงสารมัน
หันมาหน่อยค่ะหันน้องไก่มาหน่อย
ก็นี่ไง iPhone ใช่ไหม
ไอโฟนหมด
ไอโฟนรุ่นเก่า
iPhone 6 Plus มันอยากได้ใหม่ยังได้ iPhone X เลยอะไร
อยากได้ iPhone 13จังเลย
ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะลูกไก่บ๊ายบาย
ปล่อยมัน
กดติดตามน้องตังตังด้วยนะคะ